ธีเช็คว่าเรากำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ หรือยังนะ ให้ลองทำแบบนี้ดูนะคะ นั่นคือการที่เรา บอกตัวเองว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ต่อเนื่องนะคะพูดทันที 17 อย่าง เช่น ฉันมีดวงตาที่แสนสวยงาม ฉันมีสมองสุดแสนอัจฉริยะที่สุด ฉันมีปากวาจาประกาศสิทธิ์ ฉันมีรอยยิ้มตราตรึงใจคนทั้งโลก ฉันเป็นคนรักการเรียนรู้และพัฒนาได้ ฉันเป็นคนยิ้มง่ายและมีความสุข ฉันเป็นคนบวกขาดทะยานฟ้า ฉันนำพาสิ่งดีๆ มาง่ายๆตลอดเวลา ฉันมีกัลยาณมิตรด้านดีมากมาย ฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมักจะยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นที่รักของคนทั้งโลก ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ ฉันได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ลองเช็คตัวเองดูสิคะว่าเราสามารถพูดต่อเนื่องแบบนี้ได้เกิน 17 อย่างหรือนะเกิน 10 อย่างหรือเปล่า ถ้าเราสามารถพูดทันทีโดยที่เราไม่คิดนั่นหมายความว่าสมองของคุณกำลังทำการนะคะสั่งการดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณ เพราะมันคือ การบรรจุลงในพจนานุกรมความเชื่อของคุณเรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ